ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับน้องเบียร์ Channel ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับร้าน Nemo Shop ร้านนี้สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้นะครับการันตียอดขายกว่า 300,000 รายการนะครับไม่ว่าจะเป็น gift game pass เกมต่างๆใน Roblox นะครับ Grow a Garden มีขายสัตว์จำหน่ายสัตว์ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ ก็วันนี้ก็อาจจะมาแปลกกันนิดนึงนะครับวันนี้ไม่ได้มาในเกม Grow a Garden นะครับตอนนี้ก็มาในเกม Build a Zoo นี่ผมแอบมาเล่นนะนี่อันนี้เปิดได้เองนะครับเจ้าสัตว์ตัวนี้ภูมิใจมาก 500,000 กว่าตัวนี้ 300,000 กว่านะเปิดจะได้จากไข่ยูนิคอร์นผมก็เลยมีความคิดดีๆก็คือในการทำคอนเทนต์เปิดไข่100ฟองนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นไข่กระดูกนะ อันนี้ติดไดโนเสาร์นะครับติดจูราสสิก ฝั่งนี้จะติดหิมะ ติดหิมะประมาณ80ฟองนะครับแล้วก็ติดไดโนเสาร์ประมาณ 25-26 ฟองรวมๆประมาณ100ฟองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า100ฟองของเกม Build a Zoo เนี่ยเราจะได้แบบตัวแสนขึ้นกี่ตัวนะครับ ไข่กระดูกนี่ก็ อยู่ในระดับ ไข่กระดูกมันอยู่ในระดับ นี่นะครับศักดิ์สิทธิ์อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะมาดูกันว่าไข่กระดูกเนี่ย ของไดโนเสาร์เนี่ยมันจะได้ตัวอะไรบ้างนะ นี่มีโอกาสได้3ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีโอกาสได้ตัวแพงนะแล้วก็ไข่หิมะนะครับ เนี่ยตัว3ตัวนี้ผมยังไม่ได้เลยนะ ได้ตัวพวกนี้แล้วมีโอกาสได้ตัวใหญ่ตัวแพงนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ตัวละแสนบวกกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดกันเลย เอาไข่หิมะก่อนเพราะมีเยอะเปิด ก่อน3ฟอง ปึ๊บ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  เฮ้ย 30,000 30,000ลืมกดยาครับนะผมมียาโชคอยู่ กดใช้ยาโชคนี่อันนี้ เพิ่มโชคได้ เพิ่มโชค โอเคแล้วก็ มีบูทด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนี่บูท เพิ่มโชคคูณ2อันนี้ได้ไม่ใช่ อะไรเนี่ย เพิ่มโชค 400% อันนี้ มี Robux ไหมเนี่ย มี Robux นะเพิ่มโชคไปเลย 400% นะครับ ปุ๊บมาให้ นี่โชคคูณ4นะ มาดูถ้าโชคคูณ4อันนี้คูณ5คูณ2แล้วก็มีโชคเซิร์ฟเวอร์อีกแถมมีโชคขวดน้ำยาอีกอาจจะได้ตัวโหดๆไหมครับมาเปิดกันเลย2 3 4 5เปิด 60,000 40,000 30,000 8 60,000 70,000โอ้ตัวแสนไม่มาเลยนะไปต่อ2 3 4 5มา 40,000 30,000 30,000 60,000โอ้โหตัวละแสนออกยากจริง ไปต่อครับไปต่อไปต่อกันแล้วไปต่อ มา 60,000 60,000 20,000 60,000 30,000 60,000โอ้โหถึงว่าทำไมตัวละแสนมันแพงจัง นี่ไง เปิดยาก 40,000 30,000 20,000โอ้โหนี่ขนาดโชคเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ ต่อเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะได้ตัวแสนกันไหมวันนี้ โอ้โหเกลือเกลือ เกลืออ๋อเนี่ยราชาเกลือ เปิดไข่ทุกเกมเกลือทุกเกมนะครับน้องเบียร์ Channel อ๊บปุ๊บโอ้ยได้ตัวแสนมาแล้วนี่2ตัวเลย กองแก๊งนะ ตัวกองแก๊ง นี่ตัว130,000นะ ตึงจัด2ตัวนี้ไปต่อเลย ต่อตัวแสนอีก ตัวแสนตัวแสน โอ้โหออกยากเหมือนกันนะเนี่ยตัวแสน มา ปึ๊บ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  ไปต่อ ปึ๊บปึ๊บไอตัวมังกรไม่ออกเลยนะอุ้ยได้ตัวแสนอีกแล้วหมี70,000นี่ขนาดโชคเยอะมากๆนะเนี่ย ไปต่อเลยครับ30,000 30,000 20,000โอ้โหเกลือไปต่อ ไปแบบเร็วๆเร็วๆ อุ้ยกอง ไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะ โอเค ต่อเลย ปุ๊บอุ้ยตัวแสนมาอีกแล้วอุ้ย2ตัว โอเค มันจะมีมากกว่าแสนไหมผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเปิดได้ว่ามันมีตัวใหญ่ตัวเล็กไหม ปึ๊บโอ้โหไอตัวมีปีกยังไม่เห็นออกเลยนะครับตัวมีปีก ไอตัวมีปีกที่มันอยู่ในเงาเนี่ย ยังไม่เห็นสักตัวเลย100ฟองมันจะไม่ออกจริงเหรอ ถึงว่าเขาบอกว่าเลทเกมนี้เกลือมาก แต่ว่าผมได้ตัว500,000มานี่คือดวงโคตรดีนะ อ่ะสามฟองสุดท้ายของไข่หิมะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่มาจริงด้วยครับ อ่ะเรามาลุ้นไข่จูราสสิก ไข่จูราสสิก ปึ๊บโอ้โห 60,000 ไป ปึ๊บ เกลือจัด 40,000 30,000 อุ้ย 60,000ตัวใหญ่นะเนี่ย อ๋อมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นี่ไงตัวเหมือนกันแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า ถ้าได้กล้องตัวใหญ่ก็น่าจะแพงกว่า อันนี้ไข่หิมะ ไข่หิมะเอาให้หมดเหลืออีก2ฟอง โอ้โห เกลือ ไปต่อครับ ปึ๊บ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  เค็มๆเลยพี่จ๋า อุ้ย 90,000 ตัวใหญ่จัด ปึ๊บตึบตึบโอ้โห เรียบร้อยนะครับ เกลือนะ ได้กล้องมาเยอะอยู่นะ ได้กล้องมาตัวละแสนกว่า ก็ถือว่าเลทออกไอตัวมีปีกยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ไอ2ตัวนี้ไม่ออกเลยนะครับ มังกรกับลามะไม่ออกเลย ก็ออกมาตัวหนึ่งมั้ง นี่อันนี้มี หรือว่าตัวนี้วะ น่าจะตัวนี้มั้ง แสดงว่าตัว500,000นี้ต้องไปเปิดจากไข่ยูนิคอร์นอย่างเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปหาไข่ยูนิคอร์นมาเปิดแล้วกัน อันนี้ก็มาลองเล่นๆให้ทุกคนดูนะว่า rate ไข่จูราสสิกมันเกลือขนาดไหนนะครับ ก็ใครดูจบคลิปนี้ก็ชอบเกมนี้ก็เดี๋ยวผมทำคลิปเปิดไข่ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ